ราตรีสวัสดิ์คุณที่กำลังฟังอยู่ ค่ำคืนนี้อากาศเย็นยะเยือก เหมือนมีใครกำลังจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลา ผมมีเรื่องเล่า เรื่องที่เกิดขึ้นบนถนนเปลี่ยว ถนนที่คุณอาจเคยขับผ่าน หรือกำลังจะขับผ่านไป เรื่องของชายหนุ่มชื่อว่าพาคิน กับคนรักของเขา หญิงสาวชื่อว่านวล พวกเขารักกันมาก แต่โชคชะตากลับเล่นตลก นวลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนสายนั้น ถนนที่มืดมิดและเปลี่ยวร้าง ว่ากันว่าหลังจากนั้น พาคินก็มักจะขับรถไปที่นั่นทุกคืน เหมือนรอคอยใครบางคน คืนหนึ่ง ขณะที่พาคินกำลังขับรถกลับบ้าน เขาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างทาง รูปร่างหน้าตาคล้ายนวล เหมือนไม่มีผิด พาคินจอดรถแล้วเรียกชื่อเธอ นวล นวลใช่ไหม หญิงสาวหันมา รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า แต่แววตานั้นมันว่างเปล่า เย็นเยียบเหมือนคนตาย พาคินเข้าไปกอดเธอ สัมผัสได้ถึงความเย็น เย็นเหมือนน้ำแข็ง หญิงสาวกระซิบข้างหูเขา พาคิน นวลรอพี่อยู่นานแล้ว แล้วเธอก็ยื่นมือมา มือที่เย็นจัดและมีดินโคลนติดอยู่ มาอยู่ด้วยกันนะ เช้าวันรุ่งขึ้น พบรถของพาคินจอดอยู่ข้างทาง ประตูรถเปิดอ้า แต่ตัวเขาหายไป ไม่มีใครพบเขาอีกเลย บางคนบอกว่า พาคินไปอยู่กับนวลแล้ว ในที่ที่ไม่มีใครตามหาเจอ คุณเชื่อไหมครับ ว่าบางครั้งความรักก็สามารถทำให้คนเรากลายเป็นวิญญาณ และวนเวียนอยู่กับความทรงจำไม่ยอมไปไหน คืนนี้หากคุณต้องขับรถผ่านถนนเปลี่ยว ลองมองไปข้างทางดูสิ บางทีคุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณรักที่รอคอยคุณอยู่ แล้วคุณจะทำอย่างไรถ้าเป็นเช่นนั้น คืนต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องอื่นให้คุณฟัง เรื่องที่อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับทั้งคืน